ครับวันนี้มาแนะนำไข่นะครับ ไข่ต้มไว้สร้างกล้ามเนื้อไก่ชน กล้ามขึ้นไวนะครับพวกนี้เป็นโปรตีน 100% ไก่กินดีด้วย เอาให้ตัวละครึ่งลูกก็พอนะครับ กินได้ทั้งไข่แดงไข่ขาว แต่ไข่ขาวนี่เป็นโปรตีน 100% นะครับ ต้องทำให้สุกด้วยนะครับ ถ้าไข่ดิบจะไม่มีประโยชน์นะครับ ตัวเนี้ย สร้างกล้ามขึ้นดีขึ้นไวมากครับ ไข่ขาว นะครับ ไก่กินดีด้วย กล้ามขาแน่นๆ กล้ามตัวแน่นๆเลยครับ อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ก็คือไอ้ ตัวนี้ครับ สร้างกล้ามเนื้อครับปลาป่นครับ ผสมน้ำผึ้งครับ ใครมีเวลาก็ปั้นๆไปตากแดดได้นะครับ ใครไม่มีเวลาก็ ไม่ตากแดดก็ได้ครับทำแบบนี้ แล้วก็ปั้นให้ไก่กินครับ แบบนี้ แค่นี้พอ ปลาป่นนี่ก็ดีนะครับ มีทั้งไอ้แคลเซียม มีทั้งโปรตีนสูงนะครับ และใช้ไข่อย่างเดียวก็ได้ครับ กินดีครับ ไข่ดิบไม่มีประโยชน์นะครับสำหรับไข่ขาวต้องทำให้สุกเท่านั้นนะครับ ไข่ขาวถึงจะมีประโยชน์มีโปรตีนสูงแบบโปรตีนล้วนๆเลย แนะนำครับ สำหรับอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ใครมีวิธีสร้างกล้ามเนื้อแบบไหนก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับถ้าที่มันขึ้นไวๆแบบ ไม่แพงครับ ลองแนะนำกันเข้ามาได้ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ